E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ช่วงเวลาห้าโมงกว่าๆแบบนี้นะคะคุณผู้ฟังบางคนที่เรายังคุยกันแล้วก็ฟังกันผ่านทางแอปพลิเคชัน หรือผ่านทางช่องทางของโซเชียลมีเดียต่างแพลตฟอร์มต่างๆ เรายังได้ยินกันอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ยินแน่นอนแปลว่าเขาฟังทางวิทยุนะคะ กับอีกอันหนึ่งคือไม่ได้เปิดอะไรเลย มันก็มีอยู่แค่นั้นแหละค่ะ <laughs> คือถ้าฟังกันมาก็อ่ะไล่ชื่อเพลงให้ฟังกันไปก่อนนะคะ ตอนนี้สิ่งที่อ้อมเปิดไปคือไม่พูดหน่อยเหรอนะคะ Yours Ever แค่ฉันมีเธอและ Daily Magic นะคะสำหรับช่วงเวลาเย็นๆของวันอังคารที่สามถูกไหมวันนี้คืออังคารที่สามธันวาคมค่ะ เรียกได้ว่าเรามาถึงอีกโค้งหนึ่งที่จะใกล้สิ้นปีแล้วนะคะ บรรยากาศของการเฉลิมฉลองเริ่มมาแล้วคุณผู้ฟังห้องจัดรายการของเราก็นะเริ่มเป็นมีกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกต้อนรับช่วงแบบ เอ่อจะคริสต์มาสจะอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งก็บอกได้เลยว่ามันมันก็ทำให้อารมณ์มันดูสนุกขึ้นนะการได้เห็นอะไรแบบเนี้ยมันมันก็มีความรู้สึกที่สนุกขึ้นแต่ไม่ได้แปลว่าโกรธไม่เป็นนะคะบางคนคิดว่าโอ้โหช่วยอย่างนี้ไม่โกรธไม่เคืองจะบ้าแล้วโกรธมันก็คือโกรธแต่ว่ามันหันมาเห็นแล้วมันอาจจะหายเร็วขึ้นแต่ว่าไม่ได้แปลว่าเออเราจะไปเว่นเวอร์วุ่นวือกับใครแล้วก็คิดว่าเออช่วงงานแบบว่ารื่นเริงแบบนี้เขาคงไม่โกรธหรอกไม่เกี่ยวอย่าหล่อนคนจะโกรธวันไหนมันก็โกรธเรื่องอะไรมันก็โกรธรถติดมันก็โกรธได้วันนี้หลีกเลี่ยงการจราจรตรงไหนได้ก็ระวังนิดนึงนะคะคุณผู้ฟังเพราะว่าหลายพื้นที่เมื่อกี้เข้าไปดูสะพานข้ามตรงพระรามสี่นะคะก็รถชนอยู่แต่น่าจะเอาออกได้แล้วแล้วก็เห็นอันนึงเห็นข่าวอันนึงที่บอกว่าผู้ว่าเขามีการเร่งรื้อถอนโครงสร้างตลาดลาวนะคะแถวคลองเตยใช่ไหมเขาเรียกแบบนั้นอ่ะก็อ้อมไม่แน่ใจว่ามันคือตรงบริเวณที่อ้อมเข้าใจหรือเปล่าคือมันจะมีอยู่ตลาดหนึ่งแถวแถวคลองเตยที่มันจะทำความอึดอัดคับข้องใจให้คนที่ผ่านทางแถวนั้นบ้างนะคะอ้อมว่าในบางเวลาคือเวลาเราผ่านตลาดคุณผู้ฟังมันก็จะมีความเข้าใจได้ว่าเออมันก็คงมีคนจอดรถซื้อของหรืออะไรลงไปซื้อของอะเนาะเนาะแต่บางทีมันมีการจอดแช่แล้วมันไม่ใช่จอดแช่ของคนลงไปซื้อธรรมดามันจอดแช่ของคนขายหรือบางคนส่งสินค้าหรืออะไรเงี้ยและตอนที่เคยเข้าใจเนี่ยแช่ซ้ายก็ว่าอึดอัดแล้วนะแต่ก็อาจจะเพราะว่าเออไปรับสินค้ารีบอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ตอนหลังนี่เห็นแช่ขวาด้วยนะคะคือเอ้าตกลงเราทำถนนไว้ให้จอดข้างตลาดเหรอคือแต่พอมันพูดไปบางทีก็กลายเป็นว่าเฮ้ยทำไมไม่เห็นใจคนทำมาค้าขายแต่ในขณะเดียวกันทำไมตลาดที่เขาทำมาค้าขายตลาดอื่นเขาเคารพกฎได้เราต้องชื่นชมตลาดที่เขาเคารพกฎไม่ใช่ชวนกันไปเฮ้ย หย่อนหย่อนให้ตลาดที่ไม่เคารพกฎและความเป็นอยู่ของคนอื่น ถูกปะ มันมีตั้งหลายตลาดที่เขาทำได้และบริหารจัดการได้ อันนี้ก็ต้องอยู่กับ การใช้กฎเข้าไปช่วยดูกฎหมาย เพราะกฎหมายควรจะดูแลทุกคน ไม่ว่าผู้จะเป็นผู้ประกอบการก็ควรจะได้รับการดูแล ในขณะเดียวกัน คนที่ใช้รถใช้ถนนที่เขาผ่านตรงนั้น เขาก็ควรจะได้รับการดูแลเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นควรจะต้องติดตามว่าเมื่อตลาดนี้ย้ายไป คนที่อยู่ตรงนั้นเขาจะไปทำมาหากินตรงไหน อันนี้ก็เป็นห่วงกันอีก และมันจะมีที่ให้หรือเปล่า เพราะหลายๆครั้งในการเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงย้ายตลาดแหล่งที่เคยทำมาหากินเนี่ย บางทีมันทำให้ เอ๊ะ ไม่พร้อมจะไป ยังไม่พร้อมจะไป ไปแล้วกลัวขายไม่ดี แต่ถ้าเกิดมันเป็นที่เป็นทางนะคะ และแบบเป็นทั้งกลุ่มก้อนที่ไป ก็อาจจะทำให้เศรษฐกิจทุกอย่างยังอยู่ได้เหมือนเดิม เพียงแต่ว่ามันมีความ ไม่คุ้นเคยและไม่คุ้นชิน ทุกเรื่องละค่ะ ความ ความเปลี่ยนแปลงมักจะทำให้เกิดความเอ๊ะเสมอ เบื้องต้นมันอาจจะทำให้เราต่อต้าน แต่เบื้องกลางอาจจะทำให้เรารู้สึกดีก็ได้ ก็ค่อยๆลองดูค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอมอร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะคะพรุ่งนี้ ศูนย์ สอง หก หก ห้า แปด สาม เจ็ด สาม กับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็ม เจอกันแบบ full team นะคะ เผือกหอมเติ้ลค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
ห้าโมงเย็นกว่าๆนะคะบอกเส้นทางการจราจรเอาไว้สักนิดนึงค่ะนี้ไปดูจากจสร้อยมาเขาบอกว่าสำนักงานเขตพระโขนงแจ้งปิดเส้นทางซอยสุขุมวิทหกสิบสี่นะคะคุณผู้ฟังตรงทางลัดที่จะไปทางด่วนหกสิบสอง ก็ปิดซอยพงเวศอนุสรณ์หนึ่งกับสองนะคะ ก็คืออ่ะเพราะว่าเขากำลังจะวางท่อโดยใช้เวลาดำเนินการประมาณสองสัปดาห์ ก็อดทนค่ะคุณผู้ฟังอดทนเอาจริงตอนขับรถผ่านบริเวณที่เขาแบบถนนเพชรบุรีที่เขาปิดฝาไว้ตรงบนถนนน่ะเอาจริงนะใจไม่ค่อยดีวันนั้นขับตามไปทีนึง ข้างหน้าลงไปปุ๊บน้ำกระชอกขึ้นมาทั้งๆที่ฝาปิดที่แบบ ตามเลี่ยงก็ไม่ได้แล้วต้องเผชิญหน้าไป ไปด้วยใจที่แบบแผ่วๆหายใจแผ่วๆขอให้รอดขอให้ทุกคันรอดอย่ามีใครแบบฟรึบไปเพราะว่าเราจะได้ยินข่าวเรื่องถนนที่ทรุดหรืออะไรอย่างนี้ค่อนข้างเยอะก็ตอนนี้การเดินทางในประเทศไทยโดยเฉพาะเขตกรุงเทพและปริมณฑลต้องใช้ดวงเป็นหลักด้วยนะคะคุณฟังนี่ไม่ได้พูดเล่นบางทีเราไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างจริงๆแล้วมันคือเรื่องของอุบัติเหตุถ้ามันต้องช่วยกันระวังทุกคนระวังมันก็จะไม่เกิดแต่ตัวถนนมันต้องพร้อมด้วยแต่ตอนนี้เราต้องยอมรับว่าตัวถนนหลายจุดก็ไม่ได้พร้อมเพราะฉะนั้น เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยก็แล้วกันส่วนใครที่กำลังจะเดินทางไปญี่ปุ่นนะคะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยญี่ปุ่นเผชิญกับฤดูใบไม้ร่วงที่ร้อนที่สุดถามว่าเห็นด้วยไหมเห็นด้วยค่ะคุณผู้ฟัง จริงๆมันควรจะเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว แต่หลายพื้นที่ที่ตอนนี้มันควรจะแดงเอือกแล้วอะมันยังเหลืองอยู่เลยค่ะมันยังไม่แดงเลยค่ะดีที่มันยังอุตส่าห์พ้นเขียวมาให้เช็คกันให้ดีๆนะคะอากาศแปรปรวนค่ะสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นแผนที่วางไว้ปรับเปลี่ยนอาจจะต้องนะคะแต่อย่างน้อยถ้าคุณไปเดินทางและสนุกกับการที่อยู่ระหว่างทางได้แค่นั้นก็มีความสุขแล้วขอให้คุณโชคดีเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยวันนี้ถ้ากลับถึงบ้านแล้วขอให้คุณได้พักผ่อนอย่างเต็มที่อาบน้ำทานข้าวและนอนให้หลับพรุ่งนี้ตื่นมาทำงานกันแบบจริงจังสวัสดีค่ะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
จากวันที่เราได้เลิกราเพื่อค้นหาความสุขที่ต้องการ เวลาได้ผ่านไป พร้อมกับหัวใจที่เงียบเหงา ไม่เคยมีใครทำให้เข้าใจ และลบล้างบางสิ่งที่เธอฝากไว้พยายามสักเท่าไร ยังคิดถึงเธอทุกที ทำไมถึง ไม่เคยเลย ไม่เปลี่ยนไป จากเดิมยังคงอยู่ที่เดิมจะจำแค่ภาพเดิมอยู่กับช่วงเวลา ของเรา ฉันยังคิดถึงเธอเหลือเกิน ยังเป็นห่วงเธอ เสมอไป ไม่ว่าเวลาจะเปลี่ยนไป ใจดวงนี้ ไม่เคย จะลบเลือนยังมีแค่ช่วงเวลาที่ดี ที่เราได้ร่วมทางมาด้วยกัน ไม่รู้เธอรู้สึกเหมือนกันหรือแค่ฉัน ที่มัน ไม่เคยจะลืมเธอได้เลย เธอได้เลย ตอนนี้เธอเองเป็นเช่นไร หรือพบใครดังใจคิดเอาไว้ ฉันเองยังเหมือนเดิม ยังเฝ้ารอวันจะได้พบกัน เพราะใจฉัน ไม่เคยเลย ไม่เปลี่ยน ไปจากเดิมยังคงอยู่ที่เดิมจดจำแต่ภาพเดิมอยู่กับช่วงเวลาของเรา